ที่ทำนาข้าวเนี่ยเพิ่งมาทำปีนี้หรือทำมากี่ปีแล้ว
ทำมาโอ้ต้องการอายุ10 กว่า
ตอนนี้อายุเท่าไหร่20หรือเท่าไหร่60กว่า
3
ทำนามา40กว่าปีนะครับพี่น้อง พี่สมศักดิ์มารู้จักโฟทีได้ไง
ก็หลานมัน ให้มาใช้ให้มาลองใช้ดู
หลานที่บอกว่าอยู่ที่การ
อยู่บ้านการ
ใช้ตัวนี้อยู่นาข้าวที่การแล้วเห็นผลดีก็เลยเอามาให้ลองใช้ดู
ใช้ตัวนี้อยู่ มาลองใช้ดู
แปลงนี้ก่อนที่พี่สมศักดิ์จะมาใช้เนี่ย ประมาณ60ไร่เนาะ
ประมาณ60 ไร่
เมื่อก่อนเนี่ยเห็นบอกว่าผลผลิตได้ไม่มากเท่าไหร่
ไม่มากแต่ก่อน อย่างว่ามันก็ได้40อย่างมากอย่างดีเลยก็50
ก็40 50
อยู่เนี้ยอยู่ตลอด
แล้วใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะไหม
ไม่ใช่เยอะ
ใช้เยอะเลย
ปุ๋ยยานี่เป็นแสน หลักแสนขึ้น
เป็นแสนเลย แสนเท่าไหร่พี่ประมาณ
ประมาณ140,000 150,000อย่างเงี้ย
140,000 150,000นะครับได้ข้าวแค่40 50เกวียนแล้ว60ไร่เนี่ยพี่ใช้ไปกี่ซอง
ต้องทองกว่าหน่อยต้องทองอ่ะ
ค
บางทีครั้งหนึ่ง
รั้งละ 2ซองฉีดจนเก็บเกี่ยวนี้พี่ฉีดกี่ครั้งนะครับ
ประมาณ3 ครั้ง
3 ซองก็ตก6ซอง
6 2
แต่หลังจากฉีดไปครบแล้วเนี่ยปุ๋ยยาที่บอกว่าเคยใช้แสนกว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายลดลงมาเหลือเท่าไหร่
มันก็เหลือแทบจะเหลือครึ่ง
ประมาณกี่หมื่นนะ
ประมาณ6-7 หมื่น 50,000 60,000อะไรอย่างเงี้ย
ลดค่าปุ๋ยไปค่าปุ๋ยค่ายาไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วตอนเกี่ยวข้าวพี่ เกี่ยวได้เท่าไหร่
ประมาณก็เพิ่งจะฉีดรุ่นแรก คือว่าเคยใช้ดูก็ว่ามันได้ข้าว70-80แล้วก็มันก็คงใช้ได้ใช้ดีเมื่อยาตัวนี้
ล่าสุดนี้ได้เท่าไหร่นะ80
ได้80
เกี่ยวครั้งล่าสุดนี้คือตื่นเต้นมากคือมึงใช้รอบแรกเลยกะข้าวว่าเต็มที่สูงสุดไม่น่าจะเกิน70คนปรากฏว่าได้ไป80
มาดู มาดูรวงดูอะไรมันก็ท่ามัน
แล้วความชื้นอะไรมันสูงไหม
ไม่มีไม่ค่อยมีเท่าไหร่น้อย
ความชื้นไม่มีนะเพียงแต่ว่าราคามันไม่สวยนั่นเอง
ความชื้นน้อย ราคาไม่ได้
ถ้าราคามันเหมือนเมื่อก่อนนี้โอ้โหรวยเละเลย
โอ้โหสบายสบายมาก
ราคาข้าวมันก็ขึ้นลงตามปกตินะครับเพราะว่าพี่ศักดิ์
7,000 7,200 อย่างเงี้ย
ปลูกพันธุ์อะไรนะพันธุ์
7 มิล7 มิล
จัสมินนะครับชาวนาเรารู้กันอยู่แล้วครับจัสมินปีที่แล้วราคาดีมาปีนี้หน่อยราคาร่วง
ปีนี้เป็นไง <laughs> ปีนี้ทุกเจ้า
มันร่วงทั่วประเทศแต่ถ้า ราคาข้าวราคาร่วงแล้วพี่ได้40เกวียนเหมือนเดิมนี่
โอ้โหก็แย่กว่าเดิม
แย่กว่าเดิมนะ ดีนะได้เพิ่มมา40เกวียนมาอุ้มเอาไว้ ประหยัดปุ๋ยยารอบละ 5-6 หมื่น แล้วก็ถ้าทำสักปีละ2รอบก็แตะเงินล้านแน่นอนถ้าปีไหนได้3รอบก็ เศรษฐีนะเนี่ย
ก็พอได้
<laughs> มีอะไรฝากบอกผู้ชมทางบ้านมาครับว่า 4T ดีอย่างไร บอกได้เลยครับ
ก็ใช้ ดี ที่แล้วลวงเลิง ต้นเติ้นเที่ยวใบตั้งดีเหมือนกัน ต้นใหญ่ ใบยาวใบงามเนื้อน้ำหนักดีอะไร มันก็เรียกว่าดีอะดีทุกอย่างอะ
ตั้งแต่ทำนามา
ที่ ต้องมาทำนามาในชีวิตอะ
ไม่เคยเห็นนะดีเท่านี้เลย
ไม่เคยเห็นเนี่ย
ก็
เราเดินไปกระเตาะลวงกระเตาะอะไรดูมันเข้าท่าดีนี่ว่า
มันมีความสุขนะเวลา
มันมีความสุข
ดูปุ๊บโอ้โหโลกก็ไม่เข้า
โลกก็ไม่มีเม็ดลายๆก็ไม่มีอย่างเงี้ยไหม
เม็ดลายเม็ดด่างก็ไม่มีจับแล้วมันก็รู้สึก
มันอะไรมันปลื้มอะปลื้มใจ
หายเหนื่อยอ่ะ
หายเหนื่อย
โอ้ยปุ๋ยก็ลดยาก็ลดผลผลิตก็เพิ่ม
<laughs>
มีความสุขกันทั้งบ้านนะครับผลิตภัณฑ์ 4T นวัตกรรมนำเข้าจากอิสราเอลนะครับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดตัวนี้สามารถตอบ เกษตรกรได้ทุกคนครับในเรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแน่นอนวันนี้ทีมงาน 4T นะครับต้องขอลาพี่สมศักดิ์ไปเพียงเท่านี้ก่อนและลาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ